โอ้โห และนี่ครับ PEBACA ขอเสียงดังให้พี่อ๊อฟจุมพลพี่เก้าประกายพี่สิงโตปรัชญาพี่เตตะวันเพลงมิว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เขาบอกว่าถ้าคิดถึงPEBACAให้ส่งเสียงดังๆนะ ดังเลย
ดังแล้ว ดังแล้ว
ตอนแรกใส่หูไม่ได้กิน
อะไรดัง
ไม่กิน
หมายถึง
ต้องบอกว่า คิดถึงภาพนี้ไหม คิดถึงมาก วันนี้ดีใจมากๆ
ใครเจอพวกเราตั้งแต่ Why I Love You บ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ยกมือหน่อยครับใครเจอตั้งแต่สมัยวัยอยู่
Why I Love You นี่กี่ปีแล้วอะนาน
กี่ปีแล้ว Why I Love You
6
7
ไม่ต่ำกว่า5แน่ๆ
เราดูแก่ขึ้นบ้างไหมเนอะ
ไม่
เราเรียกว่าเติบโต
เติบโตขึ้น
ดูเก่งขึ้นนะ
ดูแก่
รู้สึกว่าพวกเรารวมกันก็ยังปัญญาอ่อนเหมือนเดิม
เออใช่ว่ะ
คือเป็นเหมือนสารตั้งต้นของความแปลกของ
ถูก <laughs>
6 คน
ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้พี่ๆทุกๆคนมาร่วมเวทีด้วยกันนะครับวันนี้สนุกกันให้เต็มที่เลยผมบอกเลยนะว่าเวลาผ่านมาหลายปีมากๆนะครับผมยังรู้สึกภูมิใจที่พี่ๆของผมทุกๆคนนะครับผมดูดีแต่ละคนเนี่ยเติบโตมาได้อย่างสวยงามมากจริงๆนะครับผมมีทิศทางของตัวเองที่ดีเยี่ยมมากๆเลยและที่สำคัญอย่างคุณอ๊อฟจุมพลนี่
ดีใจมาก ครับ
เขาเป็นศิลปินแล้วนะฮะ
เราฟังเพลงหนูด้วยนะ
หนูไหม
หนูด้วยเหรอ
เพราะฉะนั้นนะผมว่าวันนี้ผมว่าทุกๆคนแบบเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีคุณภาพมาก
เป็นผู้ใหญ่ที่
ใช่
ๆมีคุณภาพมากๆใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ทำไ
ใช่ครับใช่
ใช่
มย้ำคำว่ามีคุณภาพเหลือ
ใช่
ย้ำว่ามีคุณภาพเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอร้องเพลงกับพวกพี่แบบทีละคนเลยได้ปะ
เกิน
มาดิ
ทีละคนเลยแบบวันนี้ขอร้องกับพี่ออฟวันนี้ขอร้องกับกันวันนี้ขอร้องกับพี่สิงห์ขอร้องกับพี่เตขอร้องกับพี่นิวครบแบบทีละคนเลยได้ไหม
อ่ะ ได้หรือจะเอาพวกเรา5 คนมัดรวมแล้วทีเดียวเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวหมายถึงร้องเพลง
ร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลง
โทษขอโทษครับ
สิงห์อย่าไปคิด
ไม่ใช่
ไม่คือสิงห์อะ เราโตมาเจอกัน
ผมอยากดูสองคนนั้นเขาคุยกันมากอ่ะคุยกันสิ
ไม่ใช่คือ ไม่ได้คือเหมือนว่าสิงห์พูดบ่อยมากแบบโอ๊ยพวกพี่สั่งจากสิงห์บอกไปพี่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะ แค่นี้แหละที่บอกว่าสิงห์บอกว่าพวกพี่ดูแบบกล้าโลกขึ้นดูไม่ออกดูแบบดูกล้าขึ้นอ่ะ
พี่ สิ่งแรกที่ผมเห็นแต่ละคนพี่แต่ละคนในห้องอ่ะผมถึงกับพูดว่าผมไม่เจอพี่ไม่ได้นานขนาดนั้นนะแต่พี่คือ
ดูโตขึ้นเยอะมากๆอ๋อเปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะ
เพราะฉะนั้นวันนี้สนุกแน่นอนนะครับทุกๆคนเดี๋ยวจะขอร้องเพลงกับพวกพี่ๆทีละคนเลย
อยากได้ใครก่อน
ใครก่อน
ต้องโอน้อยออกปะ
ต้องโอนได้ออก
โอ้น้อย
อย่าเลยอย่าเลยอย่า เดี๋ยว โดนได้ออกอีกแล้ว
เริ่มที่ใครดีเตนิวก่อนเลยดีไหม
ดี
เฮ้ย วันนี้มันเป็นวันอะไรนะ
วันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่ง
ยังไงมันพิเศษยังไง
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่มีปรากฏการณ์ อะไรนะ
อ่ะยังไง
จัดการซิไม่ไหวแล้ว
ให้เรื่องเขาเฉิดฉายโอเค
โอเค
งั้นเอาทุกเรื่องเลยไง
ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆ
รัก
รัก
ครับผม
อ่ะถึงไหนแล้วเนี่ย
อันนี้เหมือนเดิม
ยังไงวันนี้มันเป็นวันพิเศษยังไงครับพี่เต
วันนี้มีปรากฏการณ์ที่ โลกเราเนี่ยโคจรผ่านทับกับเส้นทางที่ดาวหางฮัลเลย์วิ่งผ่าน ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยเห็นแบบฝนดาวตก
อืม
ซึ่งมันเป็นแบบเศษซากของแบบพวกฝุ่นพวกแบบเส้นทางการเดินทางของดาวฮัลเลย์เนี่ยมันเป็นฝนดาวตกให้เราได้เห็นกันวันนี้ใช่ตอนประมาณ5
ในวันนี้เลยเหรอ
ทุ่มถ้าทุกคน เตรียมตัวออกเตรียมตัวเลนเตรียมเลนอะไรไว้ออกไปถ่ายกันได้นะครับทุกคน
ก็คือถ้าคอนเสิร์ตยังไม่จบแต่ดาวมาทุกคนต้องวิ่งออกกันก่อนนะเพราะมันมารอบเดียวในชีวิตเลย
เอาให้จบ
อ๋อให้จบเหรอ
ไปดูย้อนหลัง
เราดูย้อนหลังดีกว่าน่าจะมีคนถ่ายเอาไว้อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวสนุกแน่นอนเริ่มต้นที่เตนิวเลยโอเคไหม
ใช่
ครับผม
ได้ครับ
จัดไปครับผม
โอเคมอบไปดีครับพี่เตนิวครับ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน